สวัสดีอีกครั้งหนึ่งจ้าเพื่อนๆ ดอกอะไรเอ่ย สีม่วงม่วง กินได้ด้วย แล้วก็มีผลเป็นรูปทรงแตกต่างกันไปนะจ๊ะ ดอกสีม่วงลูกก็จะต้องออกมาเป็นสีม่วงค่ะเพื่อนๆค่ะ คือมะเขือ น่าจะเป็นมะเขือกรอบหรือมะเขือมะพร้าว เขือมะพร้าวนะวาดว่านะ แม่ปลูกไว้เต็มเลยตรงท่าน้ำนะเมื่อก่อนเนี่ย รดน้ำให้แม่ทุกวันเนาะ ก็จะออกดอกเป็นอย่างนี้ก่อน ดอกตูมก่อนนะคะ ดอกตูมก่อน แล้วก็ค่อยๆเอาแปลงมาเป็นบานแบบนี้ นี่คือค่อยๆบานออกมาแบบนี้ นี่เลย ดอกมะเขือ <laughs> น่ารัก พอออกดอกเสร็จลูกปุ๊บ ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วนะ หลายวันแล้ว 3 วันแล้วมั้งเนี่ย 4 วันก็ออกมาเป็นลูกแบบนี้ <laughs> เล่นใกล้ๆนั่นอีกหนึ่งลูกเห็นไหมค่อยๆตามกัน ซ่อนตาวาดไม่ได้หรอกแฮ่ เย้ <laughs> ตอนนี้ก็เห็นอยู่นะสองลูกแล้วนะคะ จากดอกก็มาเป็นลูกนะคะเพื่อนๆ ช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน อู้เห็นตาเหลือบไปเห็นอีกหนึ่งลูกแล้ว นี่ อู้โย <laughs> สามลูกเลยตอนนี้ โอ้ my god ดีใจที่สุดเลย อยู่ๆก็ออกลูกออกผลมาให้ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะจ๊ะ นี่เลย รวดเร็วทันใจเหลือเกินนี่สามลูกหนึ่ง นับจากซ้ายมือมานะ ก็เป็นหนึ่งลูกสองลูกแล้วก็สามลูก แล้วก็ตรงมาที่นี่อีกนะเพื่อนๆก็เป็นสามสี่ลูกตรงนี้ สี่ลูกนี่ <laughs> นี่คือลูกที่สี่ที่เห็นตอนนี้นะจ๊ะ คือลูกที่สี่นะคะ